สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะผัดกระเพรา หมูแดดเดียวค่ะ ก็มีหมูแดดเดียว ที่ทำไว้เมื่อวาน พริกกระเทียม เครื่องปรุงปรุงลงไปในพริกเลยนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี ผงนัวและผงชูรส ซอสฝาเขียวน้ำปลาค่ะ ใช้กะเพราแดงผัดนะคะวันนี้ เติมน้ำมันลงไป เติมไปแล้ว ก็พริกกระเทียมพร้อมเครื่องปรุง ใส่ลงไปก่อนเลย ผัดให้หอมก่อนเลย ผัดให้พริกหอมเลยนะ ไม่ไหม้ยิ่งดี ไม่ไหม้น้อยๆหอมแล้ว อะไรเนี่ย หมูแดดเดียวใส่ลงไปเลย เติมน้ำไปหน่อย เพราะมันแห้ง สุกแล้วนะคะกะเพราลงเลย เป็นกะเพราแดงนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะกระเพราหมูแดดเดียวค่ะ